เชฟเชฟเชฟ ChevroletColorado โอ้ลืมล็อกไอ้นั่นตัวหนึ่ง แบตเตอรี่แน่นแล้วครับ ว้าว แบตเตอรี่นี่เขาแต่งซิ่งมาครับ ดึงออกเลย โอ้หัวฉีดนี่บอกหัวฉีดเชฟ โอ้วางไว้ข้างบนเลยให้ถอดง่ายครับ น้ำมันเกียร์เติมแล้วครับเออมันคลัตช์ไล่ลมเรียบร้อยแล้ว น็อตเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ไม่มีน็อต รุ่นนี้ยกคลัตช์ไม่ต้องถอดไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทไม่เกี่ยวอยู่คนละส่วนเลย กล่องไว้ตรงนี้ถูกต้องครับเออ แอบอย่างเงี้ยดีแล้ว ตามใส่แล้วครับตาม ตามเกียร์ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว อะไรเก่า เป็นคลัตช์ล่างเชฟ อะไรเก่าครับ แตกหมดเลยลูกปืน ปืนคลัตช์ ว้าว โอ้ เบอร์แปดไล่ลมอยู่ข้างบนเนี่ยอันนี้ก็ใส่เข้าไป ช่างได้รัดตัวนี้ไหม ได้เอาท่อรัดอันนี้ไหมสายรัดได้เอาสายรัดรัดอันนี้ไหม นี่รัดตรงเนี้ย
โอ้มันมีมาของมัน
ไม่ได้สายรัดรัดไหม ว่ามีปิ้นหรอ
มีวิ่งมันครับ
ตรงนี้นะ
ใช่
ของเก่าที่เขารัดไม่อยู่ข้างนอกอ่ะอันนี้มันอยู่ข้างในในเกียร์
อันนี้ใช่
ถือไว้ดิ ไม่นี่มันอยู่ข้างในนี่ตรงเนี้ยอยู่ข้างเนี้ยตัวหนึ่งต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวสายรัดรัดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์มาดู
อ๋อครับ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยที่เขารัดมาไว้อ่ะ อันนี้มันอยู่นี่เนาะอยู่ในเกียร์เนาะอันนี้มันเข้ามาเนี่ยเนี่ยสายรัดอยู่ข้างนอกที่ท่อน้ำมันอ่ะ
มีคลิปลงเหมือนกัน
ไม่ลองลองลองดูไหม เพื่อมันซึมรัดไป เดี๋ยวพลาดเออลืมอีก ตัวหนึ่งลืม เดี๋ยวเท่ขึ้นเลย เดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์ให้ก็ได้เคลียร์พื้นที่ดิขึ้นลิฟต์ให้ เออ เคลียร์พื้นที่ขึ้นลิฟต์ให้ ลืมตัวหนึ่งเดี๋ยวรัดใหม่